สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะคะ สวัสดีตอนเที่ยงๆ บ่ายๆ ค่ะ คุณพ่อคุณแม่ คลิปนี้นะคะ ก็ยังมาเจอกับเซียนส่องเช่นเคยนะคะ เซียนส่องก็มีแนวทางดีๆ เด็ดๆ มาฝาก FC คือเก่าหั่นละ จังใดผู้ใดเข้ามาแล้วนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก่อนจะไปเบิ่งแนวทางดีๆ เด็ดๆ ของเฮาเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ก่อนเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งพร้อมนะคะ เวลาทางช่องลงแนวทางดีๆ เด็ดๆ ก็จะได้บ่พลาดกันเนาะ ก่อนหน้านี้นะคะ เซียนส่องก็ได้ลงไปแล้วสองแนวทางนะคะ แต่ว่าเป็นที่ดีที่เด็ดนะคะสำหรับเลขลาวเนาะ กะขอฝากแน่นะคะสำหรับ FC ที่หาแนวทางเลขลาวนะคะ มักในส่วนเลขลาวนะคะ กะฝากเข้าไปเบิ่งเข้าไปพิจารณาแน่นะคะ คลิปหนึ่งจะเป็นแนวทางรวมนะคะสี่สำนักเนาะ อีกคลิปหนึ่งก็จะเป็นแนวทางของผู้เฒ่านำโชคแยกต่างหากนะคะ ฝากเข้าไปดูด้วยนะคะ ช่วงนี้เดินดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่ หา FC ถืกใจนะคะ จะได้โชคได้หมานก่อนรัฐบาลไทยเฮาซั่นดอกว่า <laughs> คลิปนี้นะคะก็เป็นแนวทางนะคะ ที่ดีที่เด็ดนะคะ เลขรัฐบาลไทยนะคะ ประจำงวดวันที่ 1 มีนาคม 2567 ค่ะ เป็นแนวทางนะคะของอาจารย์อ๊อดนะคะ หรือว่าปู่อ๊อดหั่นละคุณพ่อคุณแม่ ที่จริงแล้วนะคะ แนวทางของอาจารย์อ๊อดนี่เนาะ ทางช่องนะคะ เซียนส่องจะต้องไปสัมภาษณ์ปู่นะคะ แต่งวดนี้นะคะ เนื่องด้วยว่ามื้อนี้กะวันที่ 28 แล้วนะคะ และกะคิวบ่ตรงกันจักเทื่อ เพราะว่าปู่เพิ่นกะมีกิจนิมนต์อยู่ตลอดนะคะ ทางช่องว่าง ปู่บ่ว่างอิหยังซี้นะคะ ก็เลยบ่ตรงกันนะคะ ย้านบ่ได้ถ่าย ย้านบ่ได้นำเสนอนะคะ เพราะว่าใกล้เลขเข้ามาแล้วนะคะ ใกล้มื้อเลขออกแล้ว เซียนส่องก็เลยถือโอกาสนะคะ เอาแนวทางของอาจารย์อ๊อดนะคะ มาเว้าให้คุณพ่อคุณแม่ฟังเองแล้วกันเนาะ เพื่อจะได้ไม่พลาดแนวทางดีๆนะคะ เพราะว่าแนวทางของ อ.อ๊อดนี่ น่าสนใจคุณพ่อคุณแม่ บ่ว่าสิเป็นสูตรคำนวณของอาจารย์อ๊อดเองเนาะ และกะที่เด็ด เลขนั่งสมาธินะคะ บ่ว่าสิเป็นนั่งอยู่กลางป่าช้าแน่ หรือนั่งอยู่กุฏิเฮียนแน่นะคะ แล้วแต่ปู่เพิ่นจะไปนั่งอยู่ไสนะคะ เดินดีเข้าดีนะคะ ว่าแต่เห็นตัวเลขนี่แม่นออกโลด ฮะ บ่เว้าหลายยายห่างนะคะ อ่ะ เดี๋ยวอย่าฟ้าว อย่าฟ้าว อย่าฟ้าว อย่าฟ้าวไปนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ จับตามองเนาะ สำหรับแนวทางของ ปู่อ๊อดนี่ เพิ่นจะแม่นนะคะ ในส่วนเลขวิ่งเป็นพิเศษเด้อคุณพ่อคุณแม่ ฟันบนเป็นบน ฟันล่างเป็นล่างนะคะ อันนี้เซียนส่องอธิบายให้ FC ได้เข้าใจก่อนนะคะ เพื่อจะดูแนวทางได้ถูกว่าเฮาควรสิจับตัวใดของเพิ่นนะคะ สูตรคำนวณเพิ่นนี่ เลขวิ่งนะคะ ตั้งแต่เซียนส่องไปถ่ายทำเนาะ ตั้งแต่เอาแนวทางของเพิ่นมาออกช่องนี่ ยังไม่เคยพลาดเลยนะคะ แล้วก็บอกบนเป็นบน บอกล่างเป็นล่างพร้อม คุณพ่อคุณแม่ น่าสนใจมากๆนะคะ งวดเมื่อกี้นะคะ ฟันบน 3 กับ 9 นะคะ มาทั้งสอง ส่วนเลขล่างฟันไปที่เลข 4 ก็มาอีกคือเก่านะคะ ในส่วนเลขวิ่งเนาะ ส่วนเลขจับคู่นี่ก็มีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องธรรมดานะคะ ก็บ่แม่นว่าบ่เคยเข้าเลยนะคะ แล้วก็บ่แม่นว่าบ่เคยหลุดเนาะ คุณพ่อคุณแม่ อันนี้อธิบายให้ FC เข้าใจก่อนนะคะ จะได้จับทางถูกเนาะ บ่เว้าหลายยายห่าง เพราะว่ายายมาโดนแล้วนะคะ 4 นาทีแล้วนะคะ ถ้าบ่โชว์ตัวเลข ถ้าบ่เว้าตัวเลขนี่ ถืกแน่แท้นะ <laughs> คอมเมนต์กระหน่ำแท้ๆนะคะ สำหรับคลิปนี้เนาะ มันมีทั้งชุดบนชุดล่างเนาะ คุณพ่อคุณแม่ เดี๋ยวถ้าเซียนส่องอ่านไปนะคะ FC จะงงๆ เพราะฉะนั้นนะคะ ดูไปพร้อมๆกันนะคะ แล้วก็เซียนส่องจะอธิบายให้ฟังไปพร้อมๆกันเนาะ จะได้บ่งง จะได้เข้าใจง่ายๆนะคะ สำหรับ FC ที่สายตาไม่ค่อยดีนะคะ ฟังเซียนส่องอ่านก็ได้เด้อคุณพ่อคุณแม่ เตรียมปากกามาจดก็ได้นะคะ ถ้าแคปหน้าจอไม่เป็นเนาะ สำหรับแนวทางเลขรัฐบาลไทยนะคะ ของอาจารย์อ๊อดนะคะ หรือว่าปู่อ๊อดเนาะ ในงวดวันที่ 1 มีนาคม 2567 นะคะ เบิ่งในส่วนชุดบนก่อนคุณพ่อคุณแม่ สำหรับเลขชุดบนนะคะ ปู่อ๊อดบอกว่า เด่นวิ่งไปที่ 8 กับ 9 รอง 6 นะคะ ให้มา 3 โต แต่ว่าฟันเน้นไปที่ 8 นะคะ ในส่วนเลขวิ่งบนเนาะ สังเกตเบิ่งดีๆนะคะ ลองพิจารณาดูนะคะ บางงวดมาทั้ง 3 โต บางงวดเพิ่นจะให้แค่ 2 นะคะ ก็มา 2 บางงวดให้ 3 จังซี้ ก็เคยมาทั้งนำกันทั้ง 3 โตเด้อคุณพ่อคุณแม่ ลองพิจารณาเบิ่งเนาะ ส่วนเลข 3 ตัวนะคะ ที่อาจารย์อ๊อดให้มาเนาะ สามหางเท่านั้นนะคะ มี 386 966 986 ค่ะ คัดให้เลย งวดนี้เอาแค่สามหางนะคะ จับคู่ชุดบนนะคะ มาทั้งหมด 5 หางนะคะ 86 89 96 66 แล้วก็ 99 ค่ะ ชุดบนห้าหาง พร้อมเน้นให้พร้อมนะคะ อาจารย์อ๊อดเพิ่นเน้นไปที่ 86 แล้วก็ 96 เนาะ สูตรของอาจารย์อ๊อดนะคะ เพิ่นจะเน้นบน คุณพ่อคุณแม่ เลขบนนะคะ ปู่จะเน้นเป็นพิเศษนะคะ และก็เข้าดีดี โตวิ่งนี่เข้าอยู่แล้วนะคะ เลขจับคู่นี่เข้าดีมากๆนะคะ และก็เลขสามโตก็เคยมีสามโตแตกเนาะ ลองพิจารณาเบิ่งนะคะ บาดนี้มาเบิ่งในส่วนเลขล่างนะคะ ล่างเด่นวิ่ง 5 รอง 0 นะคะ เลขล่างนี่จับมาให้แค่สามหางเท่านั้น 85 50 54 พร้อมฟันเน้นไปที่ 85 นะคะ ในส่วนเลขล่างเนาะ นี่ อันนี้คือสูตรคำนวณนะคะ ที่อาจารย์อ๊อดปล่อยมาก่อนนะคะ มื้อนี้นะคะ ถือว่าเป็นม้วนเดียวเนาะ โค้งเดียวโค้งสุดท้ายนะคะ จบเลยนะคะ มีเลขนั่งสมาธิมาให้ FC ได้พิจารณาแล้วนะคะ คือจังที่ว่าตั้งแต่ต่องวดมานะคะ เซียนส่องยังบ่ทันได้ไปถ่ายทำปู่อยู่เนาะ เพราะว่าคือจังที่บอก คิวงานบ่ตรงกัน เบ้ย คิวงานว่าซั่น <laughs> งานหลายนะคะ ปู่น่ะ งานหลาย คุณพ่อคุณแม่ จักญาติโยมนะคะ เชิญไปเนาะ เพิ่นเป็นสูตรถอดหยังจังซี่เนาะ นำนา นำหยังซี้เนาะ พาเป็นผู้พาเฮ็ดพาทำนะคะ ทุกมื้อแทบบ่ว่างเลยนะคะ แถมยังเป็นคุณครูสอนหนังสือด้วย เป็นนักเรียนอีกต่างหาก ป๊าด ปู่นี่เฮ็ดหลายอย่างคักๆนะคะ หาบาดนี้ เบิ่งเลขสูตรคำนวณไปแล้ว ลองมาพิจารณาเลขนั่งสมาธิของปู่ดูแล้วกันเนาะ ว่าจะเข้ากันบ่นะคะ เลขนั่งสมาธิ คุณนะ สะกดก่อน เห็นบ่มื้อนั้นบ่ได้สะกดนะ เขียนผิด เว้าก่อนเถาะ เลขวิ่ง 15 ล้างว่าซั่น โอ้ย ลงคลิปแล้วค่อยเห็นมันนะ เซียนส่องก็ได้ ขอโทษขออภัยเด้อคุณพ่อคุณแม่ ตื่นเต้นคัก เพิ่นวิ่งหลายโพด 15 ล้านว่าซั่น ก็เลยตื่นเต้น เลยเขียนผิดเขียนถูกแน่นะคะ เลขนั่งสมาธินะคะ งวดนี้นะคะ อ.อ๊อดเนาะ ให้มาทั้งหมดสองหางนะคะ เลขสามตัวสองหาง คุณพ่อคุณแม่ ตัวที่หนึ่งนะคะ 917 นะคะ 917 ตัวที่สองนะคะ 812 ค่ะ แสดงว่าอาจารย์อ๊อดนี่เพิ่นน่าจะนั่งคนละหม่องเนาะ เซียนส่องคิดว่านะคะ น่าจะนั่งคนละที่ คนละหม่อง คนละวันนะคะ <laughs> คนละเวลานะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็เลยได้มาสองตัวเนาะ กะอยากให้เอามาให้ FC พิจารณาเบิ่งนะคะ มักตัวใดก็ลองเลือกเบิ่งนะคะ เอานี่ แคปหน้าจอไว้นะคะ ถ้าบ่เอามาเว้า บ่เอามานำเสนอกะ หาเลขเพิ่นเข้า หามีคนมักซั่นดิ เพราะว่าเลขเพิ่นก็เดินดีพอสมควรนะคะ ย้าน FC พลาดแนวทางดีๆ นะคะ เซียนส่องมีแนวทางดีๆ เด็ดๆ กะอยากเอามาเว้าสู่ฟังนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นแค่แนวทางเนาะ ถ้าคุณพ่อคุณแม่บ่มักก็ผ่านไปนะคะ ถ้ามักกะจัดได้นะคะ เซียนส่องเอามาฝากนะคะ เห็นว่าตัวเลขน่าสนใจนะคะ โดยเฉพาะนักวิ่งนะคะ สายวิ่งสายมาราธอนนะคะ ห้ามพลาดเด็ดขาด หรือว่าผู้ใดที่มักตัวเลขเม็ดเดียวนะคะ อยากได้เลขวิ่งอะนะ ไปจับใส่โตที่ดีที่เด็ดเจ้าของได้มากคือกัน มีสำนักหนึ่งที่แม่ติดตามมา สมมุติเนาะ เพิ่นก็ให้เลขวิ่งแม่นแม่น เพิ่นให้ตัวเดียวแหมเซียนส่อง แม่อยากได้เด็ดอีกตัวหนึ่งมาจับใส่กัน แม่จักสิจับใส่ตัวใด อิหยังจังซี่นะคะ กะลองเอาไปพิจารณาเบิ่งนะคะ ถือว่าเลขวิ่งของ อ.อ๊อดนี่นะคะ <laughs> เดินดีพอสมควร โอ้ย เว้าไปมากๆ ก็ความสิตกคันแท้เห็นบ่ คันเซียนส่องได้เว้าภาษากลางนี่ สิตกคันแท้ทวนโลดดิคุณพ่อคุณแม่ คันได้เว้าอีสานนี่ พัดอยากสิเว้าไปภาษากลางนี่บัดนี้ จักจังได๋นะคะ จักไผเป็นหยังกันแน่ <laughs> เริ่มบ่เข้าใจเจ้าของแล้วนะคะ อ่ะ คลิปนี้แนวทางนี้กะชัดเจนเนาะ ก็ถือว่าเป็นโค้งเดียวโค้งสุดท้ายม้วนเดียวจบเลยนะคะ ลองเอาไปพิจารณาดูนะคะ ในส่วนแนวทางของพระอาจารย์อ๊อดนะคะ หรือว่าปู่อ๊อดหั่นละคุณพ่อคุณแม่เนาะ มื้อนี้นะคะกะยังบ่จบดอก ยังสิเห็นหน้าเซียนส่องอีกหลายคลิปอยู่นะคะ จังใดกะฝากเข้ามาเบิ่งแนวทางเนาะ เข้ามาให้กำลังใจกันนำแน่นะคะ หาแนวทางดีๆ เด็ดๆ มาฝากนะคะ อยากให้คุณพ่อคุณแม่ได้โชคได้ลาภเนาะ บ่อยากให้มีไผเสียเงินเสียทองนะคะ ก็เลยต้องคัดสรรมาแบ่งปันแนวทางให้คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกันนะคะ คลิปนี้ขอจบไว้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ